ทุกคนมา วันนี้มาแพ็คการ์ดกัน ก็คือออเดอร์เข้ารัวมาก เนี่ย ดูดิ เนี่ยคือของแถมเยอะมากแต่เขายังไม่รับแต่เขาสั่งว่า ส่งเร็วๆแพ็คก่อนใคร ก็คือหวีตัวนี้นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ น้องเขาเอาไปทำแตกเฉยๆตอนแรกอ่ะก็เล่าให้ฟังแล้วว่าน้องไม่ได้ยอมรับ แต่กระจกยังไม่แตกเป็น ทุกคน ดีนะคะที่กระจกยังไม่แตกอ่ะ ดีมากเลยนะที่กระจกไม่มีวันแตกอะไรล่ะกระจกมันก็มีวันแตกแต่ดีอ่ะโชคดีว่าอันเนี้ย มันไม่แตกอันนี้มันไม่แตก ก็ถือว่าดีแล้วนะ ถือว่าดีแล้วนะทุกคน ที่มันไม่แตกอ่ะอ่ะเข้าเรื่องกันค่ะ ลงมาดิโอ้ยดังเกิน ก็คือมันไม่เข้มข้นอะ อะไร เข้มข้นบาบออะไรของเราอะ อุ้ยชนเลย ก็คือ ช่วงนี้นะคะก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปหรอก คือหา Post-it เจอแล้วแต่ว่าที่จริงมันไม่ใช่ Post-it อันนี้ อีกอันน่ะไม่รู้ว่ามันหายไปไหน ก็ เท่าที่เราคิดนะ เราอะต้องไปหาใหม่แน่เลยฉันจะไปขอเธอ เธอจะไปขอเธอ ก็คือ ออเดอร์เข้าตลอดเวลา ก็คือ ดีใจมากการ์ดอาราโลโมออกแล้วโนโนดาม่า ก็คือ เอาง่ายๆเราจะจัดโต๊ะใหม่นะ เพราะรู้สึกว่ามันรกกว่าเดิม มันดูไม่สวย ไม่มีตอนอไปดูกันต่อ ก็คือช่วงนี้นะคะก็ ลงคลิปบ่อยไหม ก็บ่อยอยู่แหละ เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง คิดมีมาริโอ ยิ่งรกเลย แม้จะจัดแค่ไหนมันก็ยิ่งรกอะทุกคน รู้สึกอะ อันนี้แพ็คปกตินะคะ ไม่ได้แพ็คให้คนที่ไม่ชอบนะ ถ้าแพ็คให้คนที่ไม่ชอบเดี๋ยวก็รู้แหละว่ามันเป็นยังไง มันจะแย่กว่านี้ค่ะ จะแย่ อันนี้ยังไม่แย่ อันนี้ยังไม่แย่เป็นยังไง ก็คืออันนี้ไม่ได้แย่นะ ถ้าแย่มันจะเป็นอีกอย่าง ก็คืออลันน่ารักเกิน จนสลบอะ ก็คือเราเอาแฟ้มการ์ดไปโรงเรียนนิดเดียว เพื่อนสั่งออเดอร์มาโคตรเยอะ ก็เลยได้ตังค์เยอะมาก